เอาละครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ การเล่น ARK ในมือถือนะครับผมว่า มือถือเครื่องไหนนะครับผมที่ยังสามารถเล่นได้บ้างครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมว่ามันต้อง เครื่องนี้มันต้องใช้ชิปเซ็ตอะไร Snapdragon Android เท่าไหร่นะครับผมทำไมมันโหลดเกมมาแล้วมันเข้าเกมแล้วเด้งวะเนี่ยเป็นอะไรของมันวะโอเคนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับว่าสเปคที่สามารถเข้าเกมแล้วยังไม่เด้งตอนนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างที่รองรับมานะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมCPU พวกนี้เนี่ยมันถึงยังเล่นได้อยู่นะครับผมมาหนึ่งเลยคือเกมมันยัง optimize ให้กับ CPU แค่นี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> พวกรุ่นเก่าๆนี่เล่นได้หมดเลยนะครับผมถ้าเป็น Snapdragon 8 Gen 1 ขึ้นไปเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องเป็น Android 13 ด้วยนะ โอ้ เจริญจริงๆนะครับผมเกมมันไปไม่ทันมือถือนั่นแหละนะครับผมนะ พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับผมมันก็เลยเข้าแล้วเด้งนะมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับผม ที่ผมแนะนำนี่คือ ถ้าอยากเล่นใน Android ใช่ไหมครับผมเราต้องเป็น Android 13 ลงมาแล้วผม 13 12 11 10 อะไรเงี้ยนะครับผมลงมาเล่นได้นะครับผมแล้วก็ ชิปเซตที่ยังเล่นได้ดีก็คือจะอยู่ข้างบนนะครับผมที่ผมขึ้นไว้ให้ 865 860 นะครับผมนะที่จริง 860 เนี่ยมันกากกว่า 865 นะครับเดี๋ยวผมแยกรูปแต่ผมไม่ได้แยกรูปไว้นะครับคุณผู้ชมนะ ส่วน Snapdragon ที่แบบยังเล่นกากอยู่ตัวนี้นะครับผมก็จะมี 845 แล้วก็กากสุดๆน่าจะเป็น 778G นะครับผมคือยังแหลกมากเลยนะครับผมนะ แม่ส่วนพวก Snapdragon 6 ลงมาก็แบบเล่นได้อยู่นะครับผมเป็นรุ่นเก่าๆนั่นนะฮะ ถ้าเป็นพวกเจนใหม่อะไรเงี้ย7 Gen 1 อะไรเงี้ยนะครับผมเล่นไม่ได้แล้วนะครับผม8 Gen 1 ขึ้นไปเล่นไม่ได้นะครับผม แม้แต่8 Gen 1 ก็เล่นไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ต้องเป็น Snapdragon 888 นะครับผมลงมาแล้วก็ 870 แล้วก็ 865 แล้วก็ 860 นะครับผมส่วน 860 เนี่ย แนะนำว่าให้เอาพัดลมไว้หน่อยนะครับผมนะพวก Snapdragon รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยมันจะ ร้อนมากเลยนะครับผมและ พอเราเอามาเล่น ARK ใช่ไหมทีนี้พอมันร้อนบอร์ดแล้วก็จะไปอีกนะครับผมนะมันก็จะพังอีกนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ optimize ให้ดีขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ Android 13 นะครับผมเล่นได้สูงสุดบางเครื่องแล้วครับผมสำหรับ Android 13 Android 13 บางเครื่องเล่นไม่ได้นะ <laughs> งงไหมนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า คือผมเคยใช้แล้วผม Android 13 อย่างเช่น ROG Phone 5 อะไรเงี้ยนะครับผมก็ยังเล่น Ark ได้เฉยเลยนะครับ เล่นได้ดีด้วยนะครับผม Snapdragon 888 นะครับผมแล้วก็มี 88 พัทด้วยใช่ไหมผมจำได้นะครับผมก็เล่นได้อันนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเล่นได้ดีหน่อยนะ870 865 อะไรเงี้ยนะครับผมนะส่วนที่จะเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ 860 แล้วก็ 845 แล้วก็ 778G นะครับคุณผู้ชมฝั่ง Android นะ อย่างนี้ต้องรออัปเดตนะครับยังให้เขา optimize มาก่อนนะครับผมอันนี้คือ CPU ที่เล่นได้ในตอนนี้นะครับผมที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมแต่บอกเลยถ้าอัปเดตไป คุณต้องได้ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แน่นอนนะครับผมนะพวก chipset ประมาณนี้นะครับที่จริงมันก็เล่นได้แหละแต่มันจะค้างไงนะครับ คือผมแนะนำคือยังดีอยู่นะอันนี้นะครับผมยังไม่ได้กากมากขนาดนั้นนะครับ <laughs> ถ้ากากจนบีบแตรนี่ผมก็ไม่เอามาแล้วนะครับไม่ต้องไปโหลดแล้วเดี๋ยวเครื่องจะพังเอาคุณผู้ชม <sighs> เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่ง iPhone กันบ้างครับผม iPhone เนี่ยจะโชคดีหน่อยครับผมเพราะว่าชิปมันดีนะครับผมเพราะว่าเขา optimize มาทุกรุ่นเลยนะครับผมโคตรปั่นนะครับ iPhone เล่นได้ <laughs> iPhone เล่นได้เยอะมากเลยนะผมตั้งแต่ iPhone 7 Plus iPhone 8 Plus นะครับ iPhone X iPhone XR iPhone 12 ขึ้นมาจนถึง iPhone 15 เล่นได้หมดเลยนะครับ แปลกไหมล่ะนะครับผมนะส่วนจะกาก2ตัวนี่ก็จะเป็น <laughs> iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus นะอันนี้ก็ไม่ได้ว่ามือถือใครนะคือมันเล่นได้ดีกว่า Android บางเครื่องอีกนะ iPhone เนี่ยนะครับนี่เลย คือ FPS มันนิ่งนะครับผมนะคือมันไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันทำให้การเล่นเกมนั้นมันลื่นไหลนะครับผมนะในฝั่ง iPhone นะครับผมนะส่วนทาง Android ก็จะได้แบบราคาที่คุ้มค่ากว่านะครับผมแล้วก็ พวกหน่วยความจำที่เยอะกว่านะครับผม นะ แล้วก็ iPhone 5 ลงมา iPhone 6 ลงมาผมไม่ค่อยจะแนะนำแล้วในการเล่น Ark นะคือ มันจะไหวไหมนะครับกี่ปีแล้ว <laughs> นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่ง iPad กันดีกว่าครับผม iPhone นี่ไม่มีปัญหานะครับ มาเดี๋ยว <laughs> iPad เดี๋ยวผมจะรวมทั้ง Android ทั้ง iPhone ให้ดูเลยนะเพราะว่ามันมีไม่ค่อยเยอะนะครับที่จะเล่นได้นะครับใน iPad นะจะมีบางเครื่องนะครับ
มา iPad ต้องฝั่ง iPhone iPad ต้องฝั่ง Apple นะที่ผมแนะนำ ที่ดีที่สุดเลย จะเป็น iPad Gen 9 ขึ้นไป ไม่ต้องพูดเยอะ นับตั้งแต่ Gen 9 Air 4 Air 5 iPad Pro M1 เล่นได้หมดเลยนะครับผม อย่าต่ำกว่า Gen 9 แล้วกันในน้อง
มาในสุดเราก็มาถึง iPad ทางฝั่ง Android เลยนะครับผมนะ iPad ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นของ Xiaomi นะครับผมนะ iPad 5 นะครับผม Xiaomi Pad 5 นะครับผมนะได้ดีมากๆเลยนะครับผมที่ออกมากี่ปีหรือว่า2ปีนะครับมันเล่นลื่นมากเลยนะครับแล้วก็ที่ดีที่สุดเลยผมคิดว่าตอนเนี้ย Xiaomi Pad 6 นะครับ แต่อย่าไปเอา Xiaomi Pad 6s นะ มันเป็นรุ่นใหม่ มันเล่นไม่ได้ เข้าเกมแล้วก็เด้งนะครับผม เราต้องไปเอา Xiaomi Pad 6 เฉยๆนะครับผมที่เป็น CPU Snapdragon 870 นะครับผมนะเนี่ย ซึ่งมันเล่นดีมากนะครับ ไม่ได้อยากจะบรรยายนะครับผม iPad Xiaomi เนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมถึงจะเป็น Android ก็เหอะนะครับมันเล่น Ark ลื่นเฉยเลยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่เลยแล้วกันนะครับ แล้วสำหรับคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องไหนอีกก็กดติดตามกันไว้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็มาคุยเรื่องทำไมเข้าเกมแล้วเด้งนะครับผมชิปเช็ดกูดีแท้ๆนะครับกูซื้อ8 Gen 3 มาเล่นกูซื้อ Snapdragon 8 Gen 3 มาเล่นอะไรเงี้ย ซื้อมาเกมเด้งเฉยเลยโอ้โห <laughs> โอเค โอเคผมในสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ไปเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับไอ้น้อง